คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเก็บตกโค้งสุดท้าย มีเลขสายด่วนวงใน เลขล็อก แล้วก็แนวทางเลขธูปของอาจารย์นอตตี้นะคะ ไปเริ่มกันเลยกับสายด่วนวงในให้ 09 07 กับ 16 สำหรับเลขล็อกให้ 331 85 กับ 39 และแนวทางเลขธูปรัฐบาลของอาจารย์นอตตี้ให้ 195 กับ 165 2 ตัวตัดเล่น มี 19 15 95 16 กับ 65 นะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านรวยๆเฮงๆ รับโชคใหญ่ในวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ